สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับกับคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะครับสำหรับวันนี้เรายังเรายังอยู่กับเรื่อง การเขียนเรียงความนะครับสำหรับ วันนี้ก็น่าจะจบเรื่องการเขียนเรียงความได้ไม่ยากนักนะครับก็วันนี้โค้ชเนี่ย คราวที่แล้วเราแนะนำส่วนประกอบเบื้องต้นของเรียงความไปแล้วนะครับว่ามีคำนำมันจะมีคำนำเนื้อเรื่องสรุป เรียงความคืออะไรนะครับวันนี้จะทบทวนให้เล็กน้อยนะครับแล้วก็ มี งานที่เป็นเรียงความให้ทำด้วยนะครับลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้นะแบบหลังโค้ดเนี่ยนะ มันก็ถ้าเราเขียนหน้ากระดาษหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสักเนี่ยถ้าตามนี้เขาก็จะประมาณ สิบห้า สิบห้า สิบหกบรรทัดอะไรประมาณนี้นะครับนะก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่า วันนี้มีเทคนิคนะครับการเขียนเรียงความมาให้ดู นะ อ่ะการเขียนเรียงความนะครับ เรียงความสองนะ สำหรับการเขียนเรียงความนะครับวันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูนะเป็น นิทานเฉลิมพระเกียรติเรียงความเฉลิมพระเกียรตินะครับจากจากโครงการทำไมต้องอ่านนะครับนะ ก็วันนี้เขาเขียนในเรื่องของอ่ะ ทำไมต้องอ่านถูกไหมก็เอาดู การอ่านเปรียบเสมือนนี่คำนำนะลูกนะ อย่างที่โค้ชบอกเนี่ยคำนำเนี่ยเขาก็จะเป็นส่วนที่อ่าเกริ่นมาก่อนถูกไหมอ่านี่คำนำ คำนำ คำนำเนื้อเรื่องสรุปนะครับนะ ก็เป็นสามย่อหน้าแบบนี้นะการอ่านเปรียบเสมือนเครื่องมือการในการแสวงหาความรู้นะครับโดยผู้ที่เอ่อโดยผู้ที่อยู่ในวัยศึกษาเล่าเรียนจำเป็นต้องอ่านหนังสือเพื่อศึกษาหาความรู้ด้านต่างๆทั้งช่วยให้ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพและการศึกษาในชีวิตประจำการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเราในเรื่องต่างๆในชีวิตประจำวันของเราจะต้องพบเจอกับตัวอักษรที่ทำให้เราต้องอ่านอยู่เสมอไม่ว่าจะไปที่ไหนการอ่านก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ เห็นไหมการ อ่าเกริ่นเขาก็จะยังไม่แตะที่เนื้อหามากนะครับเขียนสั้นๆแค่ สามสี่ บรรทัดพอ พอถึงเนื้อเรื่องเนี่ยเขาค่อยมาเล่าเรื่องว่าเขาต้องการจะสื่ออะไรเขาต้องการจะสื่อว่าเนี่ยเห็นไหม ไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็การอ่านก็สำคัญนะครับทั้งใช้เป็นการสื่อสารส่งสารหากันนะครับ ในยุคของในยุคก่อนนี้ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเทคโนโลยีเหมือนยุคปัจจุบันแต่ก็เขียนจดหมายเพื่อสื่อสารกัน ก็ต้องอาศัยการอ่านเป็นสำคัญนะครับจะต้องมีอักษรตัว ตรงตัวชัดเจนการอ่านถือเป็นเรื่องที่มีบทบาทในทุกช่วงเวลาการอ่านมีประโยชน์ต่อชีวิต ในปัจจุบัน ไม่ว่าเป็นการศึกษาเล่าเรียนหรือหาความรู้ต่างๆ ก็ยังคงวนเวียนการอ่านก็ยังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตของเรา ทีนี้ส่วนสรุปเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นมักจะเป็นการให้คำสอนการสรุปเรื่องทั้งหมดนะ การอ่านถือเป็นเรื่องราวที่ต้องทำในทุกช่วงเวลา หา อ่า ช่วงอ่ะทุก ทุกช่วงเวลาไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับ ทั้งในวัยเรียนวัยทำงานหรือวัยสูงอายุไม่ว่าจะวัยไหน การอ่านก็ถือว่าเป็นเรื่องจำอันนี้ถือว่าไม่ควรนะลูก ฉีกคำแบบนี้นะครับ การอ่านนะ ถ้ารู้ว่ามันจะหมดบรรทัดแล้วเราเอาการลงมาข้างล่างเลย เป็นการอ่านแบบนี้เลยนะครับนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องจำเป็นอ่านเพื่อให้ความรู้อ่านเพื่อให้ความสนุก อ่านเพื่อความเข้าใจทุกอย่างจะเข้า เข้าใจจากการอ่านเสมอ นะครับ นี่คือการสรุปนะ อันนี้อันนี้ดูยากอย่างลายมืออ่านยาก อันนี้ดูอย่างนี้แล้วกันอ่ะอันเนี้ย อ่าชุมชุมชนตลาดจินดาพาสุขใจนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกอีกอีกหนึ่งหัวข้อเป็นอีกหนึ่งเรียงความนะ ชุมชนของฉันถึงแม้จะเป็นชุมชนเล็กๆที่ใครหลายคนไม่รู้จักแต่ฉันกลับภูมิใจในชุมชนนี้อย่างมาก ชุมชนของฉันมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนอย่างมากมาย นี่ เขาเขียนเขาเขียนเรียงความเรื่องชุมชนของเขาถูกไหม ช่วงเกริ่นนำเขายังไม่บอกว่าชุมชนเขามีอะไรเพียงแต่บอกว่าเขาเนี่ยภูมิใจมากวันนี้เขาจะมาเล่าให้ฟังว่าชุมชนเขามีอะไร นี่คือการเกริ่นนำนะ พอถึงในเรื่องเขาบอกชุมชนของฉันชื่อว่าชุมชนตลาดจินดานะครับเป็นชุมชนเก่าแก่ที่เปี่ยมล้นไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับผลไม้นานาชนิดอาทิ สวนมะนาวสวนฝรั่งนะครับซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าในการประกอบอาชีพทำสวน ปัจจุบันตลาดจินดานะครับมีชื่อเสียงด้านผลไม้เห็นไหม ในช่วงอันนี้คำนำอันนี้เนื้อเรื่องช่วงในเรื่องเขาก็จะเล่าให้ฟังเลยเขาต้องการจะสื่ออะไรอะไรที่เราต้องการจะเล่ามันจะมาอยู่ในเนื้อเรื่องนะครับ ซึ่ง นะ อ่านอกจากนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้คือศูนย์รวมจิตใจองค์หลวงพ่อสำริดซึ่งเป็นพระประธานอุโบสถของวัดจินดาจินดารามเปรียบเป็นหัวใจดวงที่สองของตน และคนในชุมชนทั้งหลายฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้อาศัยชุมชนนี้นี่สรุปแล้วนะครับที่ ล้อมไปด้วยความสุขนะเห็นไหมเขาก็สรุปว่าที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยฉันมีความสุขมากที่ได้อยู่นี้เป็นชีวิตที่แสนเรียบง่ายอยากให้ทุกคนจดจำแล้วก็มาเที่ยวชุมชนจินจินดากันนะครับก็คือเชิญชวนไปเที่ยวนั่นแหละนะ ประมาณนี้นะครับนี่คือหลักการเขียนนะอ่ะเดี๋ยวคนสรุปไปฟังมันดูงี้ดูเยอะใช่ไหมอ่ะ เขียนชื่อเรื่องไว้กึ่งกลางนะครับเหมือนเหมือนที่ทุกคนทำเห็นไหมชื่อเรื่องจะอยู่ตรงกลางเสมอ เนี่ยนะครับ ก็อ่ะลายมือชัดเจนอ่านง่าย เว้นว่างหน้ากระดาษทั้งซ้ายขวาพองามนะครับก็ถ้าสมมุติมีใครมีบรรทัดก็อันนี้อาจจะติดเกินเกินไปนะ อันนี้ก็คือเว้นอย่างเว้นอย่างเงี้ยเออโอเคกำลังดีนะครับอาจจะเว้นสักข้างละหนึ่งนิ้วก็ได้แล้วแต่นะครับนะ ไม่เขียนฉีกคำเหมือนที่โค้ชยกตัวอย่างไปอันแรกเขาเรียกว่าฉีกคำนะครับอาบอยู่ข้างบนน้ำอยู่ข้างล่างแบบนี้ไม่ได้นะครับควรยกลงมาหมดเลยการอยู่ข้างบนอ่านอยู่ข้างล่างนี้ไม่ได้นะครับก่อนลงมือควรวางโครงเรื่องก่อนนะครับว่า การวางโครงเรื่องหมายถึงว่า วางก่อนว่าหนึ่ง สอง สามเราจะเขียนอะไรคำนำเราจะพูดแบบไหนเนื้อเรื่องเราจะพูดแบบไหนสรุปเราจะพูดถึงเรื่องอะไรนี่คือการวางโครงเรื่องนะครับ การย่อหน้าไม่ควรเรียงไม่ไม่ควรเขียนเรียงความย่อหน้าเดียวนะครับอย่างน้อยต้องมีคำนำเนื้อเรื่องสรุปเหมือนที่โค้ชยกตัวอย่างให้ดูเลย ทุกคนจะมีสามย่อหน้าหมดเลยเห็นไหมสามย่อหน้าหมดเลยเห็นไหม นะครับเนื้อเรื่องต้องมีความสัมพันธ์กันเรียกว่าเขียนได้ตรงตามจุดประสงค์นะมีเอกภาพสารัตภาพสัมพันธภาพไอ้สามคำนี้เป็นคำใหม่นะครับที่เราน่าจะไม่เคยได้ยินนะเดี๋ยววันนี้โค้ชจะบอกว่ามันคืออะไรนะ เอกภาพนะครับคือการ คือในแต่ละย่อหน้าเนี่ยมีความคิดเนื้อหาไปในทิศทางเดียวกันนะ คือในย่อหน้าเดียวเอกภาพหมายถึงในย่อหน้าเดียวต้องพูดเรื่องเดียวกันไม่พูดวกไปวนมาไม่พูด ไม่พูดสามสี่เรื่องเช่นหัวข้อวันนี้คือโลกร้อนไม่เอาเรื่องอาหารมาเกี่ยวไม่เอาไม่เอาประเด็นเรื่อง การเมืองมายุ่งนะครับคือเจาะไปที่เรื่องไหนเรื่องดึง นะครับนี่คือความเป็นเอกภาพนะ ในแต่ละย่อหน้านะในแต่ละย่อหน้า สองสารัตภาพนะครับคือมีเนื้อหาที่สมบูรณ์ตลอดทั้งเรื่องอันนี้จะดูเป็นภาพรวมและ คือทั้งเรื่องเนี่ยมีเนื้อหาที่มันมีความสอดคล้องกัน ประโยคสำคัญต้องชัดเจนประโยคมีขยายน้ำหนักเชื่อถือได้ถูกต้องตามข้อเท็จจริงนะครับเพื่อช่วยเน้นนะ อ่าให้ประโยคสำคัญมีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับก็คือมีเนื้อหาที่หนักแน่น นะ แล้วก็ตะกี้มีอะไรนะเอกภาพสารัตภาพและสุดท้ายนะครับสัมพันธภาพคือความสัมพันธ์ตลอดทั้งเรื่องนะครับนะเอกภาพคือสรุปคือเอกภาพมีความเป็นหนึ่งเดียวนะครับคือหนึ่งย่อหน้าเนี่ยเขาพูดอะไรต้องพูดให้ต้องพูดให้เคลียร์ อ่าสารัตภาพคือชัดเจนของของสาระสำคัญในแต่ละย่อหน้า สามสัมพันธภาพคือความรวมทั้งหมดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือสามไอ้สามสามคำนี้มันต้องการจะบอกให้เราเขียนเรื่องเนี่ยไม่หลุดจากกรอบที่เราต้องการจะสื่อสารนะครับแล้วก็เขียนเขียนเรื่องที่เรา มุ่งไปที่เรื่องที่เราต้องการจะสื่ออย่างชัดเจน แน่นอนนะครับเราเรียนเรื่องเขียนเรียงความวันนี้การบ้านก็จึงเป็นการเขียนเรียงความ นะครับอ่ะครูโอ๊ต มีรูปแบบมาให้แบบนี้ ชื่อเรื่องอยู่ตรงกลางคำนำเนื้อเรื่องสรุปนะครับ เอาแบบนี้แล้วกัน อาจจะไม่ต้องเขียนถึงหนึ่งหนึ่งหน้าเต็มนะครับเพียงแต่ว่า ให้มัน เนื้อโค้ดไม่บอกแล้วกันว่ากี่บรรทัดนะครับแต่ให้คำว่าคำนำให้คำนำเนี่ย มันอ่า ไม่สั้นจนเกินไปนะครับให้คำนำเนื้อเรื่องอ่าคำนำเนื้อเรื่องสรุปเนี่ยต้องมีสามย่อหน้านะและต้องแต่อ่าแต่ละย่อหน้าเนี่ยมันไม่สั้นจนอ่านไม่รู้เรื่องพูดง่ายนะอ่ะ ให้มันอ่านรู้เรื่องแค่นี้พอนะครับนะ ไม่ต้องแบบยาวมาเป็น สามสี่ หน้าไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเต็มหน้ากระดาษพึบก็ได้ เพียงแต่ว่าในหนึ่งย่อหน้าหนึ่งย่อหน้าต้องการจะพูดอะไรคำนำให้เกริ่นแบบไหน เนื้อเรื่องใส่อะไรสรุปแบบไหนนะครับโค้ชพูดไปบอกไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ เราน่าจะอยู่กันที่คำเรียงความอีกหนึ่งคลิปนะ ถ้าเป็นไปได้นะโค้ชอาจจะมีอีกสักคลิปหนึ่งนะ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าเป็นไปได้นะ แต่ว่าโค้ชน่าจะคิดว่าน่าจะจบแหละนะ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วใครไม่เข้าใจนะครับ สามารถสอบถามในไลน์กลุ่มและส่วนตัวก็ได้ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ